ครั้งที่แล้วมาหานะคะ ก็พี่ตุลแนะนำให้เอาเสียงพี่ตุลตอนนั่งสมาธิค่ะ ตอนนี้ก็เปิดทุกวัน ก่อนนั่งสมาธิค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วสงบขึ้นไม่เพ่งมากเหมือนสมัยก่อนนะคะ แล้วก็
ตอนนี้เลิกฟังได้แล้วเพราะว่านี่เริ่มที่จะเข้าใจ แต่ก่อนพอนั่งแล้วหลงทางไง
ใช่
ก็เลยต้องเอาไอ้ตรงนี้มาเป็นไกด์แต่ตอนนี้มันเริ่มจำวิธี เข้าได้ชัดเจนขึ้นแล้วมันมีสเต็ปแล้วก็เราจะรู้สึกว่าข้างในเนี่ยมันมีความอยู่ตัวบางอย่าง
ค่ะ
คือว่านั่งปุ๊บเนี่ยยังไม่ต้องฟังอะไรมันมีความเข้าที่เข้าทาง มันจะรู้สึกเหมือนมี กำลัง
ค่ะ
ความสว่างบางอย่างที่มันค้ำ ให้มีความรู้สึกนิ่งอยู่ได้นะ จับจากตรงนั้นแหละเป็นหลัก
ค่ะ
มันจะได้เป็นที่พึ่งให้ตัวเอง คือถ้าฟังเสียงอย่างเดียวเนี่ยมันกลายเป็นว่าเอาเสียงเป็นที่พึ่งนะ
แต่มันก็จะแบบ มันจะสบายนั่งสบายแต่ยังไม่ทันยังไม่ถึงขนาดจับลมหายใจอะไรพวกเนี้ย
ไม่เป็นไร มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปแต่เดิมเนี่ยคือของเรามัน เป็น พวกเจ้าคิดเจ้าแค้นนะแล้วก็ มันจะ ออกแนวโทสะจริตโมโหร้ายอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งตกค้าง คือรู้สึกถึงแรงอัดหรือว่ารู้สึกว่า เวลาที่สว่างเนี่ยมันสว่างไม่เต็ม มันจะเหมือนมีอะไรมืดๆเนี่ยคอยหวนกลับมา
ขึ้นลงลงอะ
มันแต่ตรงเนี้ย เป็นจุดที่ดี เพราะว่าเวลาสว่างมันสว่างชัด แล้วเวลาที่มันเหมือนจะมีหลุมดำกลับมาดึงดูดเข้าหาความมืดเนี่ย มันก็จะเป็นความมืดที่ชัดเช่นกัน
อืม
คือพอมืดกับสว่างชัดเนี่ย เราบอกตัวเองไว้ล่วงหน้าเนี่ยถ้าสว่างเรียกว่ากุศลจิต ถ้ามืดเรียกว่าอกุศลจิตตัวเนี้ยมันจะทำให้เห็นว่านี่เขาเรียกภาวะจริงๆภาวะมืดภาวะสว่าง ของคนส่วนใหญ่มันไม่ชัด มันมัวมัว สลัวสลัวแบบเทาสีเทาแต่ของเราเนี่ยช่วงนี้พอเวลาที่นั่งสมาธิมันมาปรากฏชัดเลยมืดเป็นมืดสว่างเป็นสว่าง คือว่าสว่างสว่างอยู่เนี่ยใจ ของเราเนี่ยนะใจมันจะออกแบบ กว้าง แต่เสร็จแล้วอยู่ๆเนี่ยมันจะมามีกระจุกความมืด ก่อตัวขึ้นแถวๆเนี้ย แล้วเราจะรู้สึกเหมือนไงมันมืดๆอยู่
อ่า
มันจะงงๆว่ามันสว่างหรือมันมืดกันแน่นี่เราเข้าทางแล้วหรือว่ามันยังเป๋ๆอยู่กันแน่ นี่แทนที่เราจะไปสงสัยซึ่งนั่นเป็นวิจิกิจฉาชนิดหนึ่งนะเป็นตัวนิวรณ์ชนิดหนึ่ง ทำให้การเจริญสติเนี่ยมันไม่ก้าวหน้า เราตั้งมุมมองไว้อย่างนี้ว่าสว่างก็ส่วนสว่างนะเป็นกุศลจิต ส่วนไอ้ที่มันมีอะไรมืดๆตกค้างอยู่เป็นกระจุกความคิด แบบเก่าๆที่มันยังล้างไม่หมด นะมันยังใช้กรรมไม่หมดเราก็เห็นไปว่านั่นน่ะเป็นหลุมดำเป็นตัวเหตุปัจจัยให้เกิดอกุศลจิตเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรากฏปรุงแต่งจิตใจแล้วทำให้มืดนั่นเป็น สภาพธรรมที่เรียกว่าอกุศลเสมอ นะอะไรก็แล้วแต่ที่เราแปะป้ายไว้ว่าเป็นอกุศลธรรมนะอย่างน้อยนะถึงแม้ว่ามันยังคงอยู่แต่เราได้เห็น คือประโยชน์เนี่ยก็คือว่าเราได้เห็นความแตกต่าง มันไม่ใช่มีแต่อะไรสว่างสว่างให้ดูท่าเดียวมันมีความมืดให้ดูด้วยซึ่งมันทำให้เราได้เข้าใจ ว่าสภาวะจริงๆที่เขาเรียกว่ากุศลกับอกุศลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนี้พอ เราเริ่ม เหมือนกับเลิกสงสัยได้นะว่าเอ๊ะทำไมมันมืดๆเอ๊ะทำไมตรงนี้ใจมันเหมือนสว่างตกลงสว่างหรือมืดกันแน่แทนที่จะไปสงสัยอย่างนี้เราเห็นไปเลยว่านี่สว่างสว่างที่ใจ แต่มันมืดอยู่ตรงที่เชื้อทางความคิดมันสะสมมาเยอะใน อะไรที่มัน นะความคิดแบบโหดๆนะ อะไรที่มันมืดๆเนี่ย มันยังติดมันยังเกาะติดอยู่คือถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับยังมีไอ้การปรุงแต่งการทำงานของสมองบางส่วน ที่มันเข้าโหมดความเคยชินที่จะคิดในด้านลบคิดในด้านร้ายแต่พอกระบวนการทางจิตของเราแตกต่างไปนะคือเนี่ยเรามานั่งทำสมาธิบางทีเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเปล่งสว่างออกมา จากตรงกลางเนี่ยนะ มันก็จะค่อยๆทำให้คลื่นความคิดวิธีคิดเนี่ยมันแตกต่างไปจริงๆมันจะไปถึงสมองนะระบบการทำงานของสมองโหมดของสมองเนี่ยเวลาคิดมันจะไม่คิดเป็นลบแต่ก่อนมันคิดเป็นลบไว้ก่อน ตอนนี้มันจะค่อยๆเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นบวก นะแต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปและการที่เรา ค่อยๆรับรู้อยู่นั่นแหละว่าเดี๋ยวมันก็สว่างเดี๋ยวมันก็มืดมืดอยู่ตรงไหนสว่างอยู่ตรงไหน เห็นมันด้วยอาการที่ยอมรับอยู่เฉยๆ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยพอฟังพี่พูดไปเราจะรู้สึกได้ว่า มันเคลียร์ขึ้นตรงที่เคลียร์ขึ้นเนี่ยมันก็คือส่วนของกุศลที่เพิ่มขึ้นมากุศลธรรมที่เพิ่มขึ้นมาอย่างช่วงนี้เวลาที่เราไม่พอใจอะไรใครเนี่ย มันขัดแย้งกับตัวเองน้อยลงแต่มันยังมีความขัดแย้งอยู่ ระหว่าง อยากจะด่ากับ อยากจะให้อภัยอะไรเงี้ยคืออย่าแกล้ง เวลาอภัยถ้าจะอภัยจริงเนี่ยต้องไม่ใช่ด้วยการแกล้งสั่งตัวเองนะถ้ายังก้ำกึ่งอยู่ระหว่างอยากด่าอยากอภัยเนี่ยไอ้ตัวความอยากนั่นแหละแสดง ความไม่จริง แสดงความไม่ใช่ของแท้เพราะมันยังมีอาการอยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ใจ มันรู้สึกว่าเนี่ยยอมรับนะว่ามีความรู้สึกขัดเคืองอยู่แต่อีกใจหนึ่ง มันไม่อยากเสียจิต นะอยากจะพัฒนา ไปในเส้นทางที่เราเลือกแล้วว่าเราจะเอาอย่างนี้แหละ มันจะเห็น นะอาการสองจิตสองใจนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นคนละวาระ ตอนที่เรารู้สึกขัดเคืองมันคือวาระแรก ที่รับแรงกระทบเข้ามา แล้วเกิดความรู้สึกขุ่นเคือง วาระที่สองคือรู้สึกเข้ามาที่ใจตอนหลังๆเนี่ยเราจะสังเกตนะ คือมันรู้สึกเข้ามาข้างในแล้วแบบคล้ายๆว่าพอมีอะไรมัวๆขุ่นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่อยากเสีย เนี่ยตัวเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นถ้าเราเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นตามจริง มันไม่มีตัวความอยาก ตกลงจะอยากด่าหรืออยากให้อภัยมันไม่มีความอยากมันมีแต่ตัวความเห็น ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ ผัสสะกระทบกับความรู้สึกที่มันเป็นปฏิกิริยาทางใจ พอเห็นอย่างนั้นได้เนี่ย คือใจมันไม่เถียงกับตัวเอง ไม่ขัดแย้งกับตัวเองมีแต่ความปลอดโปร่ง คือยอมรับว่ามันขัดเคืองแล้วก็ไม่ได้แกล้งให้อภัย แต่มันหายไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นภาวะ มีผัสสะกระทบมีปฏิกิริยาทางใจแล้วไม่เห็นมีตัวเราเลย มีแต่อะไรอย่างหนึ่งกระทบเข้ามาแล้วก็มีปฏิกิริยาสวนลงไปแล้วจบนี่คือท่าทีที่ถูกต้องที่จะต้องเอาไปพัฒนาต่อ นะ แล้วพอเราทำอย่างนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเวลานั่งสมาธิเราจะรู้สึกว่าจิตมันเต็มขึ้นตั้งแต่แรกเลย คือตรงเนี้ยจำไว้เลยนะอย่าไปพยายามขับไล่อย่าทำลายอย่าพยายามทำให้มันมีสภาพอะไรที่เป็นไปตามที่เราต้องการแต่ให้เห็นตามที่มันเป็นอยู่ให้เราเห็นมันจะมืดแค่ไหนเนี่ยเรารู้ไปแล้วแต่ละลมหายใจเราก็สังเกตมันบางทีมันมีอาการเหมือนกดๆด้วยนะมีอาการเหมือนหนักๆคล้ายๆมีอะไรมาโปะอยู่แล้วก็ดูว่าอาการหนักๆตรงนั้นเนี่ย มันเท่าเดิมอยู่ในแต่ละลมหายใจไหมหรือว่าต่างไปเบาบ้างหนักบ้าง เห็นความไม่เที่ยงอย่างเดียวอย่าไปเห็นอะไรอย่างอื่น นะเพราะความไม่เที่ยงเนี่ยเป็นของจริงที่สุดแต่ที่เราอยากให้มันเป็นไปนั่นแหละของไม่จริงที่สุด
เวลาหนูนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรปวดๆนี่คือไอ้ตรงนี้คือมืดๆเหรอคะ
นั่นแหละตรง นั่นแหละตรงนั้นแหละคือพอเราดูโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะ มันจะรู้สึกคล้ายๆเงี้ยตอนนี้มันยังไม่เคลียร์ไปหมดไม่ได้เปิดโล่งนะแต่อย่างน้อยมันไม่กด นี่ก็คือความต่าง คือเราเห็นไปอย่างเงี้ย บางทีมันก็เหมือนมีอะไรกดลงมาบางทีมันคาๆอยู่บางทีมันหายไปเลย พอเราไปพยายามที่จะคลายหรือว่าไปอยากให้มันเป็นอย่างอื่นไปเนี่ยมันจะบอกเรากลับมาว่ามันไม่ยอมแต่ถ้าเราเห็นมัน อยากเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปขอเราดู เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะยอม